วิดีโอ
เอาไหนๆก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็เป็นถ่ายวิดีโอก็แล้วกัน <laughs> คือมันเป็นความบังเอิญที่แบบอยากให้เราถ่ายวิดีโอบันทึกภาพตรงนี้ ก็บันทึกภาพตรงนี้กันแล้วกัน <laughs> ก็สวัสดีอีกหนึ่งคลิปวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างของที่นี่ ก็ตรงนี้ก็จะมีร่มแล้วก็มีลมเย็นได้เมื่อกี้อยู่ข้างบนอากาศก็จะร้อนไปนิดนึง ก็ไหนๆแล้วทีแรกจะกดถ่ายภาพนิ่งแต่น้องไปกดถ่ายวิดีโอเราก็ขอบันทึกวิดีโอแล้ว ถ้าเมื่อเป็นบันทึกวิดีโอเราก็ต้องเป็นตามธรรมเนียม คู่บานรายงานตัว
รายงานแล้ว
เราจะรายงานทุกครั้งที่เราบันทึกวิดีโอเนาะเพราะว่า ไม่เราก็ไม่ได้เป็นการสร้างภาพเราก็แสดงความรู้สึกแล้วมันเป็นธรรมเนียมของเราไปแล้ว มันเป็นธรรมเนียมแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ฝังใจฝังความรู้สึกของเราแล้ว มันก็เหมือนกับการบันทึกที่พี่โก้ว่า ถ้าเราบันทึกเรื่องราวดีๆ บันทึกความรู้สึกดีๆของเราไว้ มันจะเป็นพลังน่ะ คือบางทีมันไม่ได้ออกมาให้เราเห็นเป็นรูปมาทำเป็นอะไรที่แบบ จับต้องได้มากมาย แต่มันรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกดี มันมีสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราอะ ก็เช่นกันถ้าเราไปรับเรื่องราวที่ไม่ดี เรา ไปทำอะไรที่ไม่ดีแล้วทำบ่อยๆ ย้ำๆฝังบ่อยๆไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดี ความรู้สึกที่เป็นลบ มันก็จะฝังอยู่ในตัวเราที่มันพร้อมที่จะเอาออกมาใช้ได้ทุกเมื่อเช่นกัน อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์อิจฉาริษยา อารมณ์ที่นั่นแหละ มันจะฝังออกมาเหมือนเราพูดไม่เพราะติดปาก มันก็จะแบบ พอสะกิดนิดหน่อยคำพูดไม่เพราะมันก็จะออกมาเช่นกัน ฉะนั้นสิ่งไหนที่มันเป็นเราพิจารณาแล้ว เราคิดแล้วว่ามันเป็นสิ่งดี เราก็ทำบ่อยๆ ย้ำๆ มันก็เป็นทั้งความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายใน แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราปฏิบัติบ่อยๆ ก็บันทึกไว้ว่าไอ้เนี่ยอะไรที่เราทำแล้วเราถึงว่าเราทำไมถึงคิดถึงตัวเราเอง เราบางทีเนี่ย กดปิดไลฟ์ไปแล้ว กดปิดคลิปไปแล้ว เราก็แบบรู้สึกว่าอยากจะไลฟ์อีก อยากจะคิดถึงตัวเอง คิดถึงพลังงานที่จะส่งต่อ ส่งความรู้สึกดีๆที่จะส่งต่อไปหาตัวเอง ไปหาผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามารับพลังงาน มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกคิดถึงตัวเองแล้วรู้สึกแบบรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่โก้พิจารณาแล้วว่ามันเป็นความรู้สึกดีเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อ เราจัดการความคิดผลิตความรู้สึกดีเรา ก็ต้องจัดการความคิดผลิตความรู้สึกดีให้ได้ตลอดให้ได้เป็นประจำ ให้ได้ในทุกโอกาสในทุกเวลาเช่นกัน รู้สึกดีมากครับตอนนี้ลม สังเกตได้จากลมมาแล้ว ลมนี่มีลมครับไม่งั้นไม่เห็นภาพ บันทึกนี้ไว้ว่าตอนนี้มีลมแล้ว <laughs> หมุนภาพ360องศาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นแม่น้ำยมครับ มันไปประจบกันที่ท่าตะโกก่อนด้วยไง ท่าตะโกเป็น3สายแล้วอะไรนี่แหละแล้วก็คือ เดี๋ยวข้อมูลค่อยไปหา ดูในอินเทอร์เน็ตกันละกันพี่โก้ไม่ได้เก็บรวบรวมมา เรามาบันทึกภาพบันทึกความรู้สึก บันทึกภาพและบันทึกความรู้สึกก็ ไม่ได้รวบรวมไอ้ตรงนี้มาไหร่เพราะว่ามีคนบันทึกแล้ว คือสิ่งพวกนี้เขามีคนบันทึกแล้วเราจะเก็บเราจะบันทึกความรู้สึกของเราภาพของเรา เนาะเป็นความทรงจำส่งต่อให้พี่โก้ส่งต่อให้น้องส่งต่อให้ผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามาชม แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ